มีคนจ้างพี่ไปชิมน้ำที่บ้านเขาเยอะไหม
เยอะ มีคนปรึกษาเรื่องน้ำทุกวัน ตอนเด็กมันก็จะมีที่ใส่น้ำให้สำหรับม้ากิน ก็เดินไปก็จุ่มลงไปในนั้นแล้วก็เอามากินแบบ
กินแม้กระทั่งน้ำม้า
ใช่
เออ
สิ่งที่ปออยากทำมากที่สุดคือปออยากให้คนรู้ถึงคุณภาพของน้ำมากที่สุด การที่ใช้น้ำบำบัดนู่นนี่ได้เนี่ยมันก็ดีกว่า โดยการที่เราไม่ต้องเอาสารเคมีอะไรเข้ามาในร่างกาย